เสร็จแล้วก็ยังไม่เคยเจอร้านไหนที่ว่าอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยหิวก็ไปสั่งมาปรากฏว่าเฮ้ย มันอร่อย ก็เดี๋ยวจะปรุงเครื่องนะครับ ปกติไม่ปรุงก็อร่อยครับแต่ว่าอาจจะชอบเผ็ดชอบหวานเพิ่มก็เติมได้นะ แล้วเงยหน้าขึ้นมานิดนึงเออ นี่แหละ
หืม
อร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะพวกช่าง
อ่า
ช่างขาเลาะพาดู พาทำ พากิน พาเที่ยว
ก็วันนี้วันเสาร์เนาะ พอดีลูกออกมาช่วยขายของ แล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ก็เลย ถ่ายไปงั้นๆแหละ ก็ ช่วงที่ผ่านมาแล้วอากาศก็เปลี่ยนแปลงก็เลยไม่สบายก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปวันสองวัน เพราะว่านอนซมอย่างเดียว วันนี้ก็ถึง ถึงเวลาจะออกขายแต่ว่าข้าวเที่ยงอ่ะยังไม่ได้กินตอนนี้ก็ประมาณว่าหอบเอาท้องหิวๆเนี่ย ไปที่ตลาด เดี๋ยววันนี้จะพาไปกิน ของอร่อยในตลาด ซึ่งเป็น เกาเหลาเลือดหมู เออพูดซะดิบดีไม่รู้ว่าวันนี้เขามาหรือเปล่า
เอา
แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาเดี๋ยวเรามีแผนสองแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ต้มเลือดหมูไม่มา ก็จะพาไปกินร้านหน้า ร้านหน้าอีกร้านหนึ่งซึ่งก็ถือว่ารสชาติต้องยกนิ้วให้
แล้วถ้าเกิดเขาไม่มา ก็ไปกิน
ถ้าเกิดเขาไม่มาก็คืออด
ชายสี่ไง
โอ้ยอันนั้นชายสี่เขาเป็นแฟรนไชส์มีชื่อเสียงอยู่แล้วคือไปกินที่ไหนก็อร่อยไง แต่ว่าไอ้เกาเหลาเลือดหมูร้านเนี้ย ปกติ เกาเหลาเลือดหมูเนี่ยเคยไปเจอแบบบางร้านน่ะกินไม่ได้เลยเหม็นคาว นู่นนี่นั่นน้ำซุปก็ไม่อร่อย ที่ที่เคยกินมาเนี่ยจะมีอร่อยอยู่ร้านหนึ่งตอน ตอนนั้นไปอยู่ที่กล้วยน้ำไทย กล้วยน้ำไทยในกรุงเทพตลาดกล้วยน้ำไทยก็จะมีร้านร้านหนึ่งที่ขายเกาเหลาเลือดหมูแล้วก็อร่อย ก็จะส่วนใหญ่ก็จะไปอุดหนุนก็คือไปซื้อเกาเหลาชามนึงแล้วก็ซื้อข้าวเปล่า ชามสองชามแล้วแต่ หมูมากก็สองสองถ้วยข้าวเปล่าสองถ้วยหมูน้อยก็ถ้วยเดียว เสร็จแล้วก็ยังไม่เคยเจอร้านไหนที่ว่าอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยหิวก็ไปสั่งมาปรากฏว่าเฮ้ย มันอร่อยเสร็จแล้วคือคือน้ำซุปเนี่ยมันลงตัวคิดว่าไม่ปรุง ไม่ปรุงก็อร่อยแต่ถ้าอยากต้องการ กินเผ็ดเผ็ดเพิ่มหรือว่าต้องการแบบกินเปรี้ยวก็สามารถที่จะปรุงรสตามที่เราต้องการได้ เพราะว่าถ้าน้ำซุปอร่อยปรุงยังไงก็อร่อย ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการเดินทางก่อนนะครับ ตอนนี้ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาแก้วยังไม่ได้เอาขึ้นมา หิวหรือยัง
แล้ว
งั้นเดี๋ยวไปสั่ง เกาเหลาเลือดหมู เดี๋ยวไปดูหน้าตาร้านเกาเหลาเลือดหมูที่นี่นะครับ ปลาเอาเกาเหลาเลือดหมูครับ ก็ข้าวเปล่าสอง
ครับครับ
ออกมาแล้วครับอ่า
ขายด้วยกันนะเนี่ยให้เป็นพิเศษกว่าลูกค้าธรรมดาแต่เดี๋ยวเครื่องให้
ครับผม อ่าครับ นี่ครับหน้าตา เกาเหลาเลือดหมู
อืมอืม
นี่แกบอกพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะให้มาแบบพิเศษเลยครับวันนี้ดูโอ้โห ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องในนะครับไส้ กระเพาะนะครับโอ้โหเยอะแยะ ครับ เอาถือก่อนลูก ก็เดี๋ยวจะปรุงเครื่องนะครับ ปกติไม่ปรุงก็อร่อยครับแต่ว่าอาจจะชอบเผ็ดชอบหวานเพิ่มก็เติมได้นะ น้ำส้มน้ำส้ม แล้วก็ ถ้าชอบเปรี้ยวอ่ะน้ำส้มอ่ะสองช้อนจะพอดี
โฆษณาให้ผม
อ่า เติมน้ำปลาอีกเล็กน้อย ก็น้ำซุปอร่อยครับปรุงยังไงก็อร่อยครับเจ้านี้
มี
อ่าครับ
มีมีคนนี้มาด้วย
โปรโมทโปรโมท
เออ
ก็อาศัย
อ๋อ
อาศัยโปรโมทให้ลุงไปในตัวนะครับเพราะว่าแกทำอร่อยจริงๆครับ
อุ้ย
เมื่อวานชวนแม่บ้านกินแม่บ้าน ดีๆตลอดพอได้กินติดใจใหญ่ เรียบร้อย อ่ะชิมได้ลูกชิมได้ลูกอร่อยไหม
โอ๊ย
ลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์
ได้ เริ่มเป็นสาวเลยอย่าให้เป็นนางเอกในช่อง
เออดังทั้งพ่อทั้งลูกเลย
โอ้โห
อันนี้เด้อว่างเราก็เสียบปลั๊กให้ด้วย
อร่อย อืม อืม
อย่าเพิ่งชวนเหมาสิ อายิดได้แล้ว นี่ถึงคิว ถึงคิวเพราะว่าตอนนี้
เหมากากหมู
ก็มีงานมาก็ ค่อยๆทำไปแล้วค่อยๆกินไป อืม เนี่ยพื้นที่มันจำกัดครับ แล้วเงยหน้าขึ้นมานิดนึงเออ นี่แหละ
อืม
อร่อยอร่อย อืม
ทอนกี่บาท
ทอนเจ็ดสิบบาท ไส้ไส้ไส้
อืม
นอนไปห้าสิบ
ได้ทุกอย่าง ดูช่วงไหนเขาจะเอาให้ดูด้วย
ช่วงนี้มีลูกค้ามาก็ต้องทำงานไปก่อนตอนนี้ถึงเวลากินก็กิน
เด้งเด้ง
อย่าบีบนี่
มึงทำอะไรกิน พอเพื่อนเห็นหนูกินเพื่อนก็ทำกิน
เอาอะไรดีเอ่ยกำลังอร่อย <laughs> เอาสั่งได้ อ่า อ่าหลังจากที่ ไปขายของก็กินต่อ ก็ที่ใส่มาเนี่ยก็จะมีหลายอย่าง ทั้งหัวใจตับเลือด แล้วก็มีกระดูกเล้งครับ ม้ามอะไรต่างๆมีมาใส่มาครบเซตเลย อืม แซ่บ
หนูรู้สึกจะอิ่ม
นี่ร้านร้านข้างๆอดไม่ได้นะสั่งมาชิมด้วย
อ่าชิมก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อ
บอกเลยไม่ผิดหวัง นะฮะตอนนี้เกือบหมดแล้ว ก็ กินมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะ ก็ต้องขอบอกว่า อร่อยจริงครับร้านนี้
อืม
ก็เดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศ ไปด้วยเกาเหลาเลือดหมูชามนี้นะครับ อืม
เก็บละ
ก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ เร็วๆๆสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับ